สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ทิพย์ก็พาเข้าครัวอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็ ทำไอ้นี่นะคะ ต้มยำกระดูกหมู แล้วก็จะทำเป็นข้าวต้มด้วยนะคะกินเช้านี้ เดี๋ยวให้มัน เนื้อหมูมันเปื่อยก่อนเมื่อกี้ไม่ได้ ทำให้หั่นให้ดูนะแล้วลืมกดกล้อง ก็จะใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงนะคะแล้วก็คนอครึ่งก้อน เกลือ1ช้อนชานะคะ เราจะต้มให้มันนั่นก่อนนะคะ แล้วก็ มาทำข้าวต้มกันทำข้าวต้มแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นกับนะคะ กับ นี่ต้นหอมผักชีแล้วซื้อมาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆก็มันพี่ทิพย์พักมัน <laughs> ไปพักไปเอาน้ำเนาะ เดี๋ยวก็จะเอาเครื่องปรุงพวกนี้ออกบางส่วนแล้วก็ หมูยังไม่สุกเท่าไหร่นะ หมูยังไม่เปื่อย จะต้มให้หมูมันเปื่อยนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาถ่าย ต่อให้ดูเนาะพี่ทิพย์ใส่กระเทียมทุบกระเทียมใส่เข้าไปนะคะ เครื่องปรุงทั้งหมดก็เหมือนกับเครื่องต้มยำนั่นแหละ แต่พี่ทิพย์ความชอบของพี่ทิพย์นะ ทิพย์ชอบใส่หัวหอมกับกระเทียมสดนะคะทุบใส่ มันจะทำให้ น้ำซุปมีรสชาติเนาะ ต้มไปอีกสักพักหนึ่งน้ำถ้าน้อยก็เดี๋ยวค่อยใส่ทีหลังเติมได้ เติม น้ำเติมซีอิ๊วเติมอะไรเข้าไปอีก เพราะยังไม่ได้ใส่ซีอิ๊วนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะ ก็รสชาติก็ ไม่ได้ใส่มะนาวอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวตักข้าวตักไอ้นี่ออกก่อนเนาะ มันเต็มที่แล้ว เดี๋ยวจะเอาข้าวมาต้ม ทำข้าวต้มกิน แล้วค่อยใส่หมูไปทีหลัง ต้มข้าวก่อน มันก็เลย ก้นหม้อมันจะเป็นสีอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรกินได้ข้าวหอมมะลินะคะเนี่ย มัน เวลาเราหุงแล้วเราอุ่นบ่อยก้นหม้อมันจะไหม้หอมดีนะคะชอบกินแบบนี้ก็เลยเอามาต้มข้าว ทำเป็นข้าวต้มกิน วันนี้ก็มาต้มข้าวต้มกินกันเดี๋ยวจะเติมไอ้ซีอิ๊วขาวนะ เติมซีอิ๊วขาวให้รสชาติเข้มข้นใส่มะนาวเข้าไป ข้าวก้นหม้อนี่หอมนะคะเพื่อนๆเพราะว่า มันเหมือนกับข้าว ใหม่นิดๆนะคะ แล้วพี่ทิพย์ชอบกินแบบนี้นะคะถ้ามีนี่ไม่ได้เลยแม่ทิ้งนะคะเสียดายข้าว ก็จะเอามาต้มอย่างเงี้ย ต้มให้มันเละๆก่อนแล้วก็ กินกับไอ้ต้มยำกระดูกหมูอร่อยมากๆเดี๋ยวมาดูกันต่อเนาะ นี่นะคะพี่ทิพย์ก็จะเติมไอ้นี่เข้าไปนะคะ เติมซีอิ๊วขาว เติมสัก2 ช้อนโต๊ะนะคะ ที่นี่ไม่มีซีอิ๊วฝาเหลืองขายก็เอาฝาขาวนี่แหละใส่ น้ำมันหอยก็ไม่มีนะคะใส่แต่ผงปรุงรสนะคะ ก็เคี่ยวจะเคี่ยวข้าวให้มันเละนะคะ ให้มันเดือดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่ทิพย์จะปิดฝาไว้เพื่อให้ข้าวมัน พองตัว ถ้ามันแข็งมากอะ ทำไมถึงเอาข้าวก้นหม้อมาทำนะข้าวก้นหม้อนี่หอมนะคะเพื่อนๆเอามาทำข้าวต้มนี่หอมมากๆเลย ไม่ต้องใส่ใบเตยหรอก มันจะหอมกลิ่นมะลิ ก็ต้มลำบากนิดนึงนะคะเพราะว่ากระทะมันแรงนะคะถ้าเป็น หม้อเตาแก๊สก็จะ ไม่ต้องคนนะคะ คนช้าๆก็ได้แต่เนี่ยกระทะแรงมากๆเลยต้องคอยปิดไฟ ทำลำบากนะคะเดี๋ยวมาดูกันเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆที่ทิพย์ก็จะคนให้มันเละๆนะคะให้ ข้าวมัน เละ จากข้าวเป็นเม็ดๆตอนนี้ก็เริ่มเละแล้วนะคะ นานนะคะต้มนานพอสมควร ก็เดี๋ยว คือจะต้มให้มันเละๆแล้วก็จะเอาไอ้น้ำใส่ น้ำไอ้แกะน้ำต้มยำนะคะ น้ำไอ้ต้มไอ้นั่นไว้แต่มันไม่ได้ใส่มะนาวนะคะต้มกระดูกหมูอ่ะ นี่ก็เละแล้วนะคะ ก็ต้องให้มันข้นๆอย่างเงี้ย พอเราเอาไปใส่กับตัวนั้นก็พอดีเลย เอา ใส่กิน2 มื้อแล้วนะเนี่ยตอนกลางวันอีกรอบ ตอนบ่ายๆพอพี่ทิพย์กินข้าวกลางเช้าตอนเที่ยงเนาะ เนี่ยได้ประมาณนี้นะคะ ต้องต้มให้ได้ประมาณนี้มันถึงจะเละนะคะ อันนี้ก็เละได้เต็มที่แล้ว เราจะปิดไฟปิดแก๊สนะคะแล้วก็ ให้มันเย็นสักพักก็ถึงจะกินเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกดไลค์กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะกดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะใส่น้ำไปแล้วนะคะใส่น้ำต้ม หมูไปแล้วนะคะปล่อยให้มันเดือดแป๊บหนึ่งก็พอแล้วนะคะ เห็นไหมคะพอดีเลยพอดีเป๊ะเลย เนาะ เดือดแล้วนะคะเนี่ยก็ที่ทิพย์ปิดแล้วนะคะ ก็จะใส่นี่ไปนะคะใส่ผักไป ต้นหอมผักชีใส่หมดเนี่ยอร่อย ข้าวที่มัน เหลือๆอย่าทิ้งนะคะเอามาทำอย่างนี้อร่อยนะคะเพื่อนๆมันจะหอมนะคะเพราะว่า ข้าว ไหม้ก้นหม้อนะเอามาทำข้าวต้มเนี่ยหอมมากๆเลยเหมือนกับเราเอาข้าวไปคั่วเลย นะคะก็เสร็จแล้ว นี่นะคะเพื่อนๆก็มากินข้าวด้วยกันนะคะกินข้าวต้มนะคะก็จะใส่มะนาวอันนี้พี่ทิพย์โรยหอมเจียวนะคะโรยหอมเจียว ที่ใส่มะนาวนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติ ของมันนะคะใครมีพริกดองก็ใส่พริกดองได้นะคะ พี่ทิพย์ไม่ใส่พริกดองแค่ใส่มะนาวพอแล้วก็ จะกินกับไอ้นี่ กินกับนี่พริก ขี้หนูไปร่วงลงไปเลย พริกขี้หนู ใส่ลงไปเลย แหลมแน่ หมูมันอยู่ข้างล่างนะคะเพื่อนๆหมูมันหนักมันจมนะคะเนี่ยค่ะกระดูกหมู โอ้ย แซ่บแน่ ร้อนนะคะ รสชาติดีมากๆเลยเพื่อนหอมหอมเจียว ข้าวก็หอม แจ่มนะ จากคลิปนี้ยาวก็ต้องขออภัยนะคะเพื่อนๆเพราะว่า ไม่ได้ดูนะคะพอดีหาแว่นไม่เจอ มองไม่เห็นว่า มันเล่นตั้งกี่นาทีแล้ว ว่าถ้าจะตัดออกมันก็ต้องตัดเสียงออกนะ ก็เลยไปตามนั้นนะ อร่อยมากๆ หนึ่งชามใหญ่ๆนะคะที่ ในหม้อเดี๋ยวจะเอาไปกินที่ทำงาน เพราะพี่ทิพย์กินข้าวเจ้าหรือกินข้าวต้มอย่างเงี้ยที่พี่ทิพย์จะหิวข้าวบ่อย ตอนแรกจะใส่ไข่นึกว่าไข่มีที่ไหนได้ไม่ได้ซื้อมา ทำเป็นไอ้ไข่ดาวน้ำอะใส่อร่อย หรือจะลวกใส่ก็ได้ โอเคนะคะ ถ่ายให้ดูเท่านี้เนาะ เดี๋ยวกลัวคลิปมันจะยาวไป